ในป่าใหญ่ที่เงียบสงัดมีเสียงลมพัดแรงราวกับพายุโหมกระหน่ำ ต้นไม้หลายต้นโยกคลอน บางต้นหักโค่นล้มลงไปต่อหน้าสัตว์ป่าที่กำลังวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัวท่ามกลางความโกลาหลนั้น มีต้นสนสูงใหญ่ต้นหนึ่งยืนตระหง่านกลางป่ามันไหวเอ็นไปตามแรงลมเสียงกิ่งเสียดสีกันดังครืนครืนราวกับจะขาดได้ทุกเมื่อ เราจะอยู่รอดไหมหนอ ต้นสนคิดในใจขณะที่สายฟ้าแลบแปลบปลาบกลางท้องฟ้ามืดมิดวันแล้ววันเล่า พายุก็ยังคงเวียนมาทดสอบความแข็งแรงของต้นสน บ้างแรงจนดินรอบรากสั่นสะเทือน บ้างพัดจนกิ่งใหญ่หักโค่นลง แต่ต้นสนก็ยังยืนหยัดอยู่ได้สัตว์น้อยใหญ่ที่เคยหวาดกลัว เริ่มมาหลบฝนใต้ร่มสนนกหลายคู่ก็มาอาศัยทำรังบนกิ่งสนต้นสนค่อยๆเข้าใจว่าการยืนหยัดของเราไม่ใช่เพื่อเราเพียงผู้เดียวแต่เพื่อเป็นที่พึ่งของผู้อื่นด้วย หลายปีผ่านไป แม้พายุยังคงเวียนมาแต่ต้นสนกลับไม่หวาดหวั่นอีกต่อไป เพราะมันรู้แล้วว่าความแข็งแรงไม่ได้เกิดจากการต่อต้านลม แต่เกิดจากการโอนอ่อนตามธรรมชาติ และหยั่งรากลึกในผืนดินแห่งความมั่นคง วันหนึ่งพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินผ่านมามองเห็นต้นสนกลางป่าใหญ่จึงเอ่ยว่า ต้นสนนี้ช่างสอนธรรมะได้ยิ่งนัก มนุษย์ก็เหมือนกันหากไม่ยอมแพ้ต่อทุกโศกยืนหยัดด้วยความอดทนและมีเมตตาให้แก่ผู้อื่น เราก็จะเป็นร่มเงาให้โลกเช่นเดียวกับเจ้าต้นสนนี้ เสียงลมพัดอ่อนๆผ่านกิ่งใบสนราวกับกำลังยิ้มรับถ้อยคำแห่งธรรม